สามชั้นทอดกรอบกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วของแม่นี่อร่อยไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมเพื่อให้หมูมีรสชาติสักหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะคุณยายก็จะเอา หมูใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ
นี่ทอดเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมน่ากินมาก
ค่ะ
โอ้โห ชิ้นสวยๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เจอกับพัตเตอร์แล้วนะครับ พัตเตอร์เอาอะไรมาครับลูก คืออะไร
The book
หนูระบายสีเองเหรอ
อะไรนะ
หนูอะไรระบายสีเองเหรอลูก
The book ตาแดงยาวเหรอเขา
<laughs>
แม่บอกว่าถามไม่ถูกแม่บอกว่าตัวกะปิ
<laughs>
เตอร์บอกว่าตัว The book
คุณแม่นี่ช่างสรรหา มาค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ อากาศเย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้มีเด็กน้อยตื่นมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปโรงเรียน
ใช่ ตอนนี้วุ่นวายมากนะคะ
<laughs> ถ้ามีพัตเตอร์มาก็จะวุ่นวายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
วันนี้ทำอะไรกินดีแม่
แม่หนูอยากเอาหนัง
วันนี้ คุณยายจะ มีหมูอยู่แล้วตู้เย็นคุณยายจะทำทอดกรอบหมูสามชั้นน้ำจิ้มแจ่ว
อืม
นานแล้วไม่ได้กินนะคะน้ำจิ้มแจ่วของคุณยาย
เกาหนังที่
อ๋อใช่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 
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วของแม่นี่อร่อยไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มีอะไรมั่งครับแม่
นี่นะคะ นี่นะคะหมูสามชั้นของคุณยาย คุณยายจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ
อ๋อชิ้นใหญ่เลยเนี่ย
นี่ ค่ะชิ้นใหญ่เลยนะคะนี่นะคะ3ชิ้นนะคะ
ครับ
นี่ค่ะก็จะมีแป้งทอดกรอบนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ
อืม
มีพริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ
อืม
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้สำหรับน้ำจิ้มของคุณยายก็จะมีพริกป่น1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ
อืม
<laughs> อันนี้ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อย1ต้นนะคะแล้วก็นี่น้ำมะขามเปียก2ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ผงปรุงรส1ช้อนชา
ครับ
ซีอิ๊วขาว1ช้อนชานะคะแล้วก็จะมีหมูของเรานะคะ
อ๋อ อ๋อนี่ใส่ในน้ำจิ้มด้วยเหรอแม่
ค่ะอันนี้เราจะหมักหมูนิดหน่อย
อ๋อสองอันนี้เอามาหมู
ยายจะทำอะไรครับ
ค่ะอันนี้สำหรับหมักหมูนะคะอันนี้ ทอดหมูครับ
จะทำอะไรครับ
ทอดหมูครับ
ทอดหมูจิ้มซอสเนี่ยเรา
ก็ครับผมมาค่ะนี่นะคะแป้งของยาย
ไหนหมดว่า
นี่แป้งของยายนะคะ
นี่แป้งทอดกรอบนะแม่เนาะ
ค่ะแป้งทอดกรอบค่ะนี่นะคะใส่พริก
ขายนี่
ไทยลงไปนิดหน่อยนี่ค่ะซีอิ๊วขาว นิดหน่อย นี่ค่ะ
อือหือ
ก็จะมีผงปรุงรสเดี๋ยวเราเอาแค่นี้พอนะคะเพราะเราใส่ ซีอิ๊วขาวลงไปมั่งแล้วนะคะ
เพื่อให้หมูมีรสชาติสักหน่อยครับ
ค่ะ
ใส่ให้เยอะๆลงไปเลยครับ
นี่นะคะ ไม่ได้ค่ะมันเผ็ดค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ น้ำเย็นนะคะ
อันนี้เป็นน้ำเย็นจัดเลยครับ
ค่ะ น้ำเย็นเจ็บไหมเย็นไหมครับ
อยากกินน้ำเย็นจัง
กินไม่ได้กินไม่ได้หนูยังไออยู่นะครับ
<laughs>
คุณยายบอกว่ากี่วันคะที่หนูกินได้5 วัน จนกว่าหนูหาย เดี๋ยว ถ้าหนูหายหนูก็จะกินได้นะครับ
ผสมแป้งกันก่อนครับ คนให้เนื้อเนียนๆไปเลย
ค่ะ
วันนี้เหมือน ใส่น้ำไม่ค่อยเยอะนะเอา
ค่ะมาเอาประมาณนี้พอนะคะ
เพราะว่าหมูเราจะชุบบางๆใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะ นี่นะคะ แป้งคุณยายได้ประมาณนี้มาค่ะคุณยายเปิดแก๊สก่อนนะคะ
กำลังเหมาะเลยครับ เปิดแก๊สแล้วครับผม น้ำมันสำหรับทอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เติมไปอีกหน่อย
เพราะเราทอดสามชั้นเดี๋ยวมันน้ำมันเขาก็จะออกมาอีกนะคะ คุณยายก็จะเอา หมูใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ
ชุบ
ค่ะ นี่นะคะ3 ชิ้น <laughs> อะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงกระทะกันเลยนะคะ
ลงกระทะกันเลยครับผม
ค่ะนี่ค่ะ
ใส่ตอนน้ำมันไม่ร้อนได้เลย
ค่ะค่ะใส่ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ
นี่ทอดเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมน่ากินมาก
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเรารอให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ
แล้วก็ค่อยมาพลิกกัน
ค่ะ
2 6 3 7 8 6 4 4 7 6 5 3 6 6 6 6 7
ครับตอนนี้เราก็ทอดไปสักแป๊บแล้วนะครับ เริ่มเซ็ตตัวแล้วครับ เดี๋ยวแม่จะพลิกแล้วนะครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราเอาให้เหลืองสวยเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะเอาให้เหลืองสวยเลยนะคะ
นี่ก็ใช้
ไฟ
ไฟกลางนะครับคุณผู้ชม
ค่ะไฟกลาง นี่นะคะ
นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยครับผม
ค่ะ
หนูจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมเลยครับ
ไปขึ้นรถเลยลูก
บัตเตอร์ไปโรงเรียนแล้วครับระหว่างรอหมูทอดนะครับ
ไม่ต้องซื้อขนมนะ
ครับไป
ไม่ต้องซื้อถ้วยลูก
อืม
บาย
บ๊ายบายครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับลูกบ๊ายบายครับป๊าป๊าก่อนสวัสดีครับป๊าป๊า
บ๊ายบาย
<laughs>
ป๊าป้าไปส่งคอปเตอร์ไหม
วันนี้พ่อไม่ได้ไปลูก
ไปโรงเรียน
มาครับตอนนี้เราก็ทอดเป็นเวลา15 นาทีแล้วนะครับ
สีสวยนะคะคุณยายพอแล้วนะคะ
อ๋อสีประมาณนี้
ค่ะสีประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ คุณยายพักไว้บนนี้ก่อนนะคะ
อืม
สวยๆนะคะ
ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะนี่นะคะนี่ค่ะ
โอ้โห ชิ้นสวยๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราหั่นกินนะครับโอ้น่ากินไปใหญ่เลย
ค่ะ เดี๋ยวของคุณยายนะคะมาค่ะ
เราทำน้ำจิ้มปิดท้ายนะครับ
นี่นะคะน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำปลาค่ะ นี่นะคะน้ำตาลของเรา
นี่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ น้ำตาลมะพร้าวนี่ได้หอมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
บางทีแม่ก็ลองหลายอย่างแล้วเหมือนกันครับสุดท้ายมันก็จบที่น้ำตาลมะพร้าวนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อร่อย
คุณยายจะผสมน้ำนิดนึงอันนี้คือน้ำต้มสุกนะคะ
น้ำต้มสุกครับ
ค่ะ นี่นะคะ เอา2 ช้อน
น้ำต้มสุกนี่ทำให้ไม่ท้องเสีย
เราไม่ ค่ะ น้ำมะขามเปียกคุณยายก็จะละลายด้วยน้ำต้มสุกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ
คนให้ละลายก่อนนะครับ
ค่ะ เราจะชิมก่อนนะคะว่าเปรี้ยวเค็มไหมนะคะ พอดีค่ะ เปรี้ยวหน่อยเค็มหน่อยนะคะ มาค่ะ ข้าวคั่วของเรานะคะใส่ลงไปเลยค่ะ
ข้าวคั่ว
พริกป่นนะคะ
คนรวมกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะนี่นะคะ ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย
อืม
<laughs> ตบท้ายนะคะนี่ค่ะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มของคุณยาย
เท่านี้เลยครับ
ค่ะนี่นะคะ
ของอร่อยนะครับคุณผู้ชมอันเนี้ย มาแล้วก็ถึงคิวหมูของเรานะครับ
มาแล้วค่ะ
สามชั้นทอดกรอบแล้วก็ กินแบบหั่นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ชิ้นใหญ่เป้งอร่อย แน่นอน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับโอ้โห แต่สูตรน้ำจิ้มแจ่วแม่เนี่ยโอ้โห น่ากินนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟเลยนะครับ
อืม
นี่ นี่ค่ะ
นี่อันนี้ชิ้นใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะกรอบๆเลยนะคะ
อื้อหือ อันนี้ชิ้นใหญ่ดู กรอบนอกนุ่มในนะ
ค่ะนี่นะคะ
แล้วก็ยกเลยครับ
นี่ค่ะ
น่ากินนะครับคุณผู้ชม
เอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ <laughs> โอ้โห
สับๆเลยครับ
นี่นะคะ
ยกลงจานเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะว้าว
นี่ สวยๆเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ <laughs> คู่กันค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
สามชั้นทอดกรอบกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับสูตรแม่เลยนะครับน้ำจิ้มนี้ พร้อมชิมเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> มาค่ะ
เมื่อกี้แม่หมักแป้งไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ปรุงแป้งนะครับ ดูถ้ายังมีรสชาติด้วยนะครับลองชิมเปล่าๆดูก่อนเนาะ
นี่นะคะ
หมูนี่ไม่ได้หมักเลยนะครับคุณผู้ชมแต่มีรสชาติจากแป้ง
ค่ะเพราะว่าเราคลุกแป้ง หมูเราก็ จะมีรสเค็มนิดๆเพราะเราใส่ผงปรุงรสใช่ไหมแล้วมันก็จะอร่อยนะคะนี่นะคะ
นี่ แม่เคี้ยวแบบกรุบกรอบแล้วครับเดี๋ยวนี้
<laughs> กรอบๆได้แล้วนะคะ
สบายสบาย นี่น้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วของคุณยายนะคะ ค่ะ
เนื้อเนียนๆ
นี่ค่ะ
ไงแม่เข้ากันไหม ผมน้ำลายไหลเลยอะ
น้ำจิ้มเราก็จะออกเผ็ดนิดนึง เค็มหน่อยหวานหน่อย อร่อยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะหอม ผักชีใบเลื่อยด้วยนะคะ ไม่เผ็ดเยอะ
อันนี้ วันนี้เป็นทอดนะครับคุณผู้ชม
ค่ะทอดกรอบเลยนะคะ
โอ้โห
อร่อยค่ะวันนี้
เหมาะมาก หรือถ้าจะเป็นแบบคุณผู้ชมจะไปย่างก็ได้นะครับ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเนี้ยโอ้โห
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ถ้าท่านผู้ชมมีเวลาก็ย่างก็ได้ค่ะ
มาชิมกันเลยครับผม
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมเมนูถูกใจวันนี้นะครับ
<laughs> มาเลยค่ะ
สามชั้น เดี๋ยวผมชิมเปล่าๆกันนะครับ
กรอบ แล้วก็อร่อย
กรอบ
แป้งมีรสชาติ แล้วเขาก็จะทำให้หมูมีรสชาติด้วยนะ จะอร่อย
แต่แป้งมีรสชาติดีครับ จะเค็มๆขึ้นมาหน่อย
ใช่
อร่อยดี
แล้วมันหอมพริกไทยด้วยนะ อร่อยเลย
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วสูตรแม่นะครับกินมานานปีประทับใจไม่รู้ลืม
ค่ะ <laughs> สูตรนี้นะคะ อร่อยมาก
น้ำจิ้มของแม่เนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างใช่ไหมแม่
ใช่ ใช้น้ำมะนาว
ขามเปียก กับมะนาว
ค่ะ
แต่ชอบหมูครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบ หอมแดงก็ใส่ได้นะ ใส่หอมแดงก็ได้นะ
หอมแดงเขาก็ใส่กันนะแม่
ใช่ใช่ใช่ ถ้าทำร้านอาหารนะ เขาก็จะใส่หอมแดงด้วย แต่อันนี้ของคุณยายจะไม่ใส่
อร่อย
คุณยายก็เคี้ยวได้ค่ะ ก๊อบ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 เนี่ย
ไม่น้อยหน้าละ
ไม่น้อยหน้าแล้วค่ะ นี่นะคะ
โอ้อร่อยมากเลยครับคุณผู้ชมเราเข้ากันมากครับ
นี่ค่ะ นี่ คุณยายก็เคี้ยวได้ค่ะ
สามชั้นคลุกแป้งก็ทอดไม่ยากนะแม่นะ
ค่ะ ถ้าใช้ไฟอ่อนนะ มันจะไม่กระเด็นเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะเปิดไฟแรง ถ้าเปิดไฟแรงแล้วมันจะกระเด็น เอาไฟอ่อนสุดเลย ทอดนานหน่อย
ทอดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
โอ้ยอร่อยครับมันหยุดกินไม่ได้
อร่อย เดี๋ยววันนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย หมูก็อร่อยกรอบ มีรสชาติ
รอบที่แล้วนะครับ น้ำจิ้มไม่พอจงต้องทำ
ทำใหม่
น้ำจิ้มรอบสอง
<laughs> ท่านผู้ชมไปทำเลยนะคะ ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วย
อืม อร่อยมาก
ถ้าท่านผู้ชมทอดกรอบๆอย่างเงี้ย เป็นเนื้อไก่ก็ได้นะคะ เป็นเนื้อไก่ท่านผู้ชมก็หั่นเป็นเส้นๆหรือว่าจะเอาทั้งสะโพกเลยก็ได้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็มาสับเอาก็ได้นะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบนี้อร่อย
กินแล้วมันเข้ากันนะครับยิ่งได้ข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็ได้นะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะข้าวเหนียวก็ได้ค่ะอร่อย
เหนียวมาก ว้าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วไหมเนาะพัตเตอร์ก็ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะ วันนี้สามชั้นทอดกรอบน้ำจิ้มแจ่วของคุณยายนะคะ
อร่อยมาก
แสนอร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราจนจบนะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก ใครไม่ตื่นก็อดกินอ่ะ
<laughs> ใครไม่ตื่นอดกิน
อย่าเอาปากชีมาครอบไว้เนี่ย
<laughs> อื้อหือ